นะ
โอเคครับ
อยากกินอ่ะอยากกินแต่อันนี้
เดี๋ยวใส่ให้หยอดๆนิดนึงนะคะ
สวัสดีครับ คุณจัสเปอร์ คุณกินเค็มนะครับ
ตรงนี้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดียกมือสวัสดีลูก
สวัสดีค่ะ
ข้าวเช้านะคะ
แล้วก็คน
ฮัลโหล บักอันนี้กะ
เดี๋ยวมันจะอร่อย
อืมอืม
อิงอย่าไปยุ่งเขาลูก บานี้กะตักแต่ตอนมาไว้ในถ้วยเด้อค่ะ อื้อหือ
เค็ม
เค็มจีก็จะใส่น้ำปลา
ไข่ดาว ไข่ดาว
เออ มีไข่ดาวด้วย
ไข่ดาว
วันนี้กินข้าวกับอะไรครับ
กับปักอันนี้
กินผักด้วยเหรอ โอ้โห ทำไมเก่งจัง
กับ
โอ้โห โอ้โห หมักหยองเนอะ โอ้โห โอ้โห ทำไมต้องทำปากแบบนั้นด้วยอ่ะ ปากมันแปะๆอยู่กับยาเห็ดคืออะไรเถอะลูก ไหนกินผักโชว์หน่อย กินผักโชว์หน่อยครับ โอ้ บ่ได้เอาผักเข้าไปซ้ำ โอ้โห หมักหยองดีคือกันเนาะจัดเนาะ วันนี้เป็น อีกหนึ่งเสาร์เด้อค่ะที่ ตื่นขึ้นมาแล้วกะ มีข้าวเลย
กินน้ำมันนี้
อะไรนะครับ
กินน้ำมันนี้
มันมันบูดแล้วมั้ง น้ำองุ่นเคียวโฮ น้ำองุ่น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มีแต่น้ำตาล มีแต่น้ำซื่อๆ มันสิกินแล้วมันสิฟันผุได้ลูก อืม วันนี้จะไปไหนครับ แม่ถามทุกวันเลยว่าวันนี้จะไปไหน อืม
อะไรอ่ะ
ข้าวไม่ใช่เหรอ
เออจะล้างมือยังก่อนที่จะจะมากินข้าวจะมันไปหาอาหารไก่แล้วมันก็จับไก่
อืม ล้างมือยัง เอา เอาดีๆ ล้างหรือยัง อืม อย่าเห็ดปากให้มันแป้หลาย กินหมดนี่นี่โตเป็นหนุ่มเลยนะเนี่ย
ไม่แล้ว
เห็นเต็มอยู่เลย อื้อหือ ให้ป้อนไหม ให้แม่นุ้ยป้อนไหมลูก
มาก
โอ้ย จัดเปิดนี่กินเขาเองตั้งแต่พอเริ่มกินเขาเองได้นี่บ่ยอมให้แม่ป้อนเลยเด้อค่ะ เก่งเก่ง อืม อาหารโปรดมีบ่จักอย่างเด้อค่ะ มีมีชอบกินอะไร
น้ำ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 
ชอบกินไข่พะโล้ ชอบกินไข่ตุ๋น ชอบกินไข่ดาว
กินไข่เด้อ
ชอบกินไข่ตุ๋น
ก็ต้องไก่เด้อ
เออ ชอบกิน ชอบกินไก่ด้วยไหม แล้วชอบกินอีกอันหนึ่งที่ชอบกินคือ
ไก่ไหน ไก่อะไร
ไก่กุ๊กกุ๊ก
ไก่อะไรใช่ไหม
ครับ อีกอย่างหนึ่งที่ชอบกินก็คือ ชอบกินกุ้ง
ก็กินข้าว
เออ
แค่นี้
มักหยองเนาะพี่น้องเนาะ อื้อหือ สวัสดีครับพ่อใหญ่จัดเปิด วันนี้มามาไหนที่ไหนเนี่ย
ที่นี้
เขาเรียกอะไร
ของข้าจะ
มาอะไร คิดติ๊กตักติ๊กตัก มานาครับ
ไม่กลัวอะไรดู
ไหนควาย โอ้ นู่นเขาเรียกว่าควายเหรอ
ว่าเบ้
เบ้แล้วตัวเนี้ยเขาเรียกอะไร นี่ไง ไอ้คนเนี้ยเขาเรียกอะไร
ตาเตอร์
เอาเหรอ นึกว่าควาย เอาไหนเรียกหาตาทองสิตาทองอยู่ไหน
จะไม่อาจจะจอง
เมื่อนี้พามาเล่นอยู่หน้าด้วยค่ะพี่น้อง ตาเรามาปั๊บ กระแทหน้าของเรา พอยายจัดเปิดก็เลยสิมาหาตาอะไร
ใช่ไหม นู่นใช่ไหม
ใช่ เรียกสิ ไปละค่ะ เอารอด้วยสิ อะไรนะ วันนี้ไม่ขุดปูใช่ไหม สนุกสนานค่ะ ถ้าได้มานา เอาเล่นมืนกระแท่ล่ะ มาเด้อ ไปใส่เยอะ เออ สู้คือเบาเบาเล่า เออ ไปเดี๋ยวตามไป หาอย่างเยอะหาเขียดติ เขียดอยู่ไหนมันวะ อย่าตัวหมูคือพอมึงแด้พอมึงสอบตัวหมูได้ อาจารย์ขีดตัว <laughs> แสดงดีคักนะมึงนี่ ไม่มีเวลา โอ้หาเอาอะไรเนี่ย เก็บอะไร
เรียบ เรียบ
เก็บเขียด
อยู่ไหน
เออเดี๋ยวมื้อหลังแม่สิพาไปหา ให้อาลาหายไข่ก่อน
หาอยู่ไหน
ช่วงนี้หาอยู่ในในทงในห้องด้วย เขียดนั่น เขาก็เปิดแล้วในเพื่องจังซี่นี่ละแมนอยู่ ให้ลาหายไข่ก่อนเดี๋ยวแม่พาไปโอเคบอ โอ้โหเห็ดคือนะจัด อะไรนะ ไหน ไหน
นี่นี่
อะไร
กบ
ไหนกบ
นี่ไงนี่ไงเอียดเอียด
เขียด ขีดตัวได้นี่มึงหนามึงหนาคนขีดตัว เออคนค่ะตาอยู่นั่นตากำลังเห็ด ถากกระแทอยู่ด้วยค่ะ ไปล่ะไปหาตาล่ะ ระวังจกได้ลูกอย่าไปไกลจกตา
บ่เข้าหรอก สักหัวบ่เข้าหรอกว่ามันไง
เนาะ <laughs> ติดห้องพอดี ยื่นมึงใกล้ๆผมไปหาจับเขียดไป เขียดในต้อเพื่องไป
มันก็ปูนะปูก็ปูนะ ถ้าจังไว้คุด
นี่จะมาเถียง นี่จะมา นี่
ใช่ใช่ถอดเลย
ถอดให้ไหมให้ถอดให้ไหม โอ้สลัดด้วย โอ้สลัดเติบ จะไปเห็ดหยังนั่น เอาไปขุดอีหยัง ขุดกระปู นี่หู้กระปูได้นี่ นี่ มาแม่ขุดให้มา
ได้จากคุณแม่
จัดสิขุดให้มือได้มันสิได้กิน หูกระปูหูบักใหญ่เลย อ้าวถือกล้องแม่สิขุดให้ไหมกล้อง นี่กดสีแดงมานี่ ใต้ใต้ลูกเขาใต้โอ้ลูกเขาตกกระแท ได้ละพี่น้อง ตื่นตื่นนึงเดี๋ยว โอ้ตาย เนี่ยปูมันออกจากรู ดูสิ กล้าจับไหม เอาจับเลย อย่าร้องไห้นะ ร้องก็ร้องเบาๆเอาจับเลย
จับ
โอ้โห เจออีกแล้วมาเอาเอาเสียมตัวเองจับไม่ได้หรอกเสียมใหญ่มากเลย เอาเลย มันจะกัดจัดไหมอ่ะ
ไม่กัด
อุ้ยอุ้ยมือหน่อยๆกับปูครบมือหน่อยๆใช่ป่ะ เอาไปใส่ส้มตำกินนะมาไม่เอาล้วงมันออกมาให้ อ้าว <laughs>
ปุ่มไหม
เอาจับใส่คุ ไหนจับยังไงเวลาจับปู <laughs> จับข้างหลังมันแบบนี้ครับเนี่ย
เฮ้
โอเคนะเอาลองดู จับข้างหลังมันโอเคเก่งมาก เออไหนโชว์สิโชว์ก่อนโชว์กระปูก่อน
เย
จับมาจับขึ้น้มา จับขึ้นมาตัวหนึ่งแล้วก็โชว์ เดี๋ยวแม่จะถ่ายรูปให้แล้วแล้วมาโชว์แม่สิ
เย้
มันทำอะไรน้องจับข้างหลังมันไง
มันหนีบมือ
อาจับข้างหลังมัน นี่ลูกกระปูเยอะแยะเลยถ้ามันอยู่ตรงนี้นี่ นี่
ไอ้กูตรงนี้
อ่านี่ไง
ตากูที่กูที่
ใช่ไหม กุจี้กุเมื่อยปะ
หน่อย
เด็กกระปูจักโต
โอ้
ฮะ
เจอ
อียังอีก ไปย่างไปรถไปแดดฮ้อน
อ่าไม่ไป
เออเอาไปก็เอาไปแล่นไป
เอาไปที่ที่ ที่ที่ที่
เออเออไปไป
เปียหนังเปีย
ไงมีวัวน้อยด้วย
ไหน
มีนกด้วยนกบินแล้ว
ต้องเว้นไปไหน
นกบินไปไกลๆเลยไปขั้วโลกเหนือเลย นี่ไง ไปแล้ว โอ้
ไม่ไป
นี่วัวน้อยด้วยมันมันทำอะไรกันอยู่อะลูก
มันกินหน้าอยู่
มันกินหญ้าอยู่ ไปเดี๋ยวกลับบ้านแล้วครับนี่คือทางกลับบ้านจ้าจ้า ไปเลยถึงบ้านเรียบร้อยน้องจัดบอกว่าน้องจัดมีแผลไหนให้แม่ดูหน่อยครับ ไหนดูหน่อยลูก นี่ไง
ไหน
เนี่ย
ไหน
โดนอะไรข่วนนะลูก
ไหนเนี่ยไหน
นี่เหรอ
ไหน
เอาก็ให้ดูหน่อยจี
ไหน
นั่นแหละ หายเจ็บหรือยัง
ไหน ไหน
นี่ไงหงายมือแบบนี้ อ่าอยู่ตรงข้อมือ
ไหน ไหน
หายหรือยัง
ลงขา
อ๋อตรงขาก็มีเอาไม่เป็นไรถ้านอนตื่นขึ้นแล้วมันไม่หายแม่จะพาไปไปแม่จะโทรตามรถวิวอวิวอให้นะ
ไม่ได้ว่าพี่บอกเลย
อดโทรตามเลยไม่ได้ต้องนอนก่อนโอเคไหมครับ
ไม่เอา
หมอนเนาหายเด้อพี่น้อง หมอนเนาหาย